ถ้าพูดถึงธีมที่เป็น original จากเลโก้เพื่อนๆส่วนใหญ่จะนึกถึงธีมอะไรกัน ถ้าถามผม ส่วนตัวผมโตมากับ LEGO Bionicle หนึ่งในธีมที่ผมรักที่สุด LEGO Exo-Force ที่เป็นหุ่นรบสไตล์ญี่ปุ่น หรือแม้แต่พวกคนขุดเหมืองอย่าง LEGO Power Miner ที่แม้จะมาพร้อมกับเซตสุดเจ๋ง lore ประกอบสุดเข้มข้นอย่าง Bionicle เนี่ย ลึกเกินของเล่นเด็กไปมาก ใครที่สนใจ lore ของ Bionicle ผมเคยทำไปแล้ว สาม คลิป สามารถไปย้อนฟังกันได้เลย <laughs> ขออนุญาตขายของหน่อย แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป กระแสความนิยมต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ธีมที่เคยรุ่งโรจน์เหล่านี้ต้องถูกเก็บเข้ากุไป กลายเป็นแค่ตำนานอันแสนสั้นที่อยู่ในความทรงจำของพวกเรา เพราะในปัจจุบันธีมที่เป็น original จากเลโก้นั้น เหลืออยู่เพียงไม่กี่ธีม ที่สามารถยืนหยัดมาได้อย่างยาวนาน ไม่นับ LEGO City นะ หนึ่งในนั้นคือ LEGO Ninjago นี่คือธีมที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด และยังคงโลดแล่นอยู่ในโลกของเลโก้มานานกว่าทศวรรษ และอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้นินจาโกยังคงอยู่รอด ในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นหลายธีมต้องจากไปก่อน My Nostaljin ในวันนี้ขอเสนอ เปิดตำนาน LEGO Ninjago เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเราจะย้อนรอยกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของสปินจิสึ intro มา ย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า จุดเริ่มต้นของตำนานนี้ไม่ได้เริ่มในห้องประชุมอันใหญ่โต แต่มันเริ่มมาจากภาพสเก็ตหยาบๆบนกระดาษแผ่นเดียวที่คุณทอมมี่แอนเดอร์เซนวาดขึ้นในเย็นวันศุกร์ โดยเป็นภาพของนินจาพลังธาตุหลายคนพร้อมกับประโยคที่เขียนกำกับไว้ว่าสปินจาโก ซึ่งภายหลังคำนี้ได้ถูกพัฒนาต่อยอดมาเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เราคุ้นหูอย่างสปินจิสึซึ่งเป็นการผสมคำระหว่างสปินและนินจิสึนั่นเองจนหลังจากได้ไอเดียแรกมาแล้ว ทีมงานยังไม่ได้ลงมือผลิตในทันที พวกเขาได้ไป research ความคิดเห็นจากกลุ่มเด็กชายในช่วงอายุ แปดถึงสิบ ขวบ เพื่อดูว่าพวกเขาชอบอะไร ซึ่งในตอนนั้นมีทั้งคอนเซปต์การผจญภัยใต้ท้องทะเลและเมืองแห่งอนาคตที่ถูกนำเสนอควบคู่ไปด้วย ซึ่งผลตอบรับก็เป็นไปตามคาด เด็กๆ ตื่นเต้นกับนินจามากที่สุดทำให้เลโก้ตัดสินใจเลือกธีมนี้เป็นโปรเจกต์หลัก จนเมื่อตกลงว่าจะทำนินจาทีมดีไซน์ต้องการให้มันพิเศษยิ่งกว่าเดิม พวกเขาถึงขั้นบินไปยังพิพิธภัณฑ์นินจาอิกะประเทศญี่ปุ่น เพื่อเก็บข้อมูลประวัติศาสตร์ของนินจาในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า แต่โจทย์ของเลโก้คือต้องทำให้นินจาดูร่วมสมัย ทีมงานจึงตัดสินใจนำความโบราณมา adapt กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ จนเราได้เห็นนินจาขี่มังกรไปพร้อมกับการมีหุ่นยนต์ยักษ์และรถติดอาวุธ ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆมองว่ามันเท่ และเข้ากันอย่างเป็นธรรมชาติ โดยหลังจากที่ทีมงานได้ confirm ว่าจะปั้นโปรเจกต์นินจา พวกเขาจึงต้องหาวายร้ายที่เหมาะสมกับเหล่านินจา โดยใช้วิธีเดิมอย่างการ research กลุ่มเด็ก ซึ่งทางทีมงานก็มี choice ให้เด็กๆเลือก ทั้งลิง หุ่นยนต์ มนุษย์กิ้งก่า มนุษย์โครงกระดูก ซึ่งเด็กๆได้ลงความเห็นว่า โครงกระดูกคือตัวร้ายในโลกแฟนตาซีที่ดูสมจริงที่สุด นั่นคือเหตุผลที่กองทัพโครงกระดูกกลายเป็นศัตรูกลุ่มแรกที่เราเห็นในภาค pilot ซึ่งความทะเยอทะยานของเลโก้ในตอนนั้น บอกเลยว่าบ้าพลังมากเพราะนินจาโกไม่ได้ถูกวางตัวมาให้เป็นลายของเล่นปกติ แต่ในทางธุรกิจเลโก้เรียกโปรเจกต์นี้ว่า Big Bang คำว่า Big Bang ในโลกของเลโก้หมายถึงการเปิดตัวสินค้าแบบตูมเดียวจบครบวงจร คือไม่ได้กะมาลองตลาดทีละนิด แต่การจะทำให้มันฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง ทีมดีไซน์ตั้งเป้าให้นินจาโกสามารถสร้างรายได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมทั้งบริษัท ฟังดูเหมือนจะเป็นตัวเลขธรรมดา แต่ความเป็นจริงคือ ในประวัติศาสตร์ของเลโก้นั้น ไม่เคยมี original theme ธีมไหนที่ทำได้ถึงระดับนี้มาก่อน แม้แต่ลายในตำนานอย่างไบโอนิเคิลก็ยังทำสถิตินี้ไม่ได้ และเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายเลโก้ต้องเตรียมตัวหนักมาก ตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันเก้า พวกเขาได้ออก product สำหรับปีแรกออกมาได้มากถึง สิบเจ็ด ชุด พร้อมกับสื่ออื่นๆอย่าง บอร์ดเกมจาก LEGO Game มีโลกเสมือนจริงใน LEGO Universe และที่เปรี้ยงที่สุดคือแอนิเมชันทีวีซีรีส์อย่าง Ninjago Master of Spinjitzu ที่เริ่มฉายครั้งแรกในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว ส่วนผลลัพธ์นั่นเหรอ บอกเลยว่า To the Moon ทันทีที่ซีรีส์ออกฉาย ยอดขายในไตรมาสแรกของปี สองพันสิบเอ็ด พุ่งสูงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่งผลให้นินจาโกกลายเป็นแบรนด์ที่สร้างยอดขายได้สูงที่สุดในปีเดียว มากสุดเท่าที่เลโก้เคยสร้าง โดยหนึ่งในสิ่งที่ทำให้นินจาโกไม่ได้เป็นแค่เลโก้ที่ต่อเสร็จแล้วตั้งโชว์ไว้บน shelf คือสิ่งที่ทีมงานเรียกว่า Action Toy หัวใจหลักคือการทำให้ minifigure นินจา มีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ผ่านศิลปะการต่อสู้ที่เรียกว่าสปินจิสึเพื่อนๆเชื่อไหมครับ ว่าลูกข่างสปินจิสึที่เราหมุนกันสนุกมือเนี่ย ในช่วงพัฒนาตัวต้นแบบ ทีมงานได้ลองเอาชิ้นส่วนของไบโอนิเคิลมาต่อกันให้มีหน้าตาคล้ายดาวกระจาย แล้วนำ minifig ไปวางไว้ข้างบน เพื่อทดสอบการหมุน ใครจะไปคิดว่าชิ้นส่วนจากธีมโปรดของผม จะกลายมาเป็นรากฐานให้กับลูกข่างนินจาโกในเวลาต่อมา ซึ่งระบบการเล่นในยุคแรก มันคือการประลองแบบ battle game อย่างเต็มตัว กฎง่ายๆคือ ผู้เล่นแต่ละคนจะต้องมี minifigure หนึ่งตัวพร้อมกับลูกข่าง จากนั้นเลือกอาวุธมาสามชิ้น ปกติจะเป็นอาวุธทองคำหนึ่งชิ้น อาวุธทั่วไปหนึ่งชิ้นพร้อมกับการ์ดตัวละครหนึ่งใบ และการ์ดต่อสู้สี่ใบมาไว้ในมือ โดยการ์ดตัวละครจะมีแถบพลังธาตุเช่นไฟ ดิน น้ำแข็ง หรือสายฟ้า หากตัวละครของคุณมีค่าพลัง ถึงตามที่การ์ดต่อสู้ระบุไว้ คุณถึงจะสามารถใช้การ์ดใบนั้นได้ ซึ่งการ์ดแต่ละใบจะมีความสามารถแตกต่างกัน อย่างการสั่งให้คู่ต่อสู้เปลี่ยนอาวุธ หรือการติดตั้งอุปกรณ์เสริมรอบลูกข่าง เพื่อเพิ่มรัศมีโจมตี จากนั้นก็ ซึ่งใครที่ตัวหลุดจากลูกข่าง หรือว่าล้มลงก่อน ก็คือผู้แพ้ และต้องเสียอาวุธให้กับผู้ชนะ ซึ่งเกมจะสิ้นสุดลง เมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง สามารถยึดอาวุธได้ครบทั้ง สาม ชิ้น จะถือว่าเป็นผู้ชนะในการประลอง จนเมื่อเวลาผ่านไป หลังจากปี สองพันสิบสาม ของเล่นที่เน้นการหมุน ได้ถูกปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆตามซีซั่น แต่จะไม่มีระบบการ์ดเกมเข้ามาเกี่ยว ในปี สองพันสิบห้า ได้เปลี่ยนเป็นแอร์จิสึไฟเออร์ที่ใช้สายดึงเพื่อยิงให้บินขึ้นไปบนฟ้า และในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง ก็ได้มีสปินจิสึรูปแบบใหม่ เช่นสปินจิสึมาสเตอร์ สปินจิสึสแลม และสปินจิสึเบิร์สที่เน้นความแรง และการทำลายล้างวัตถุแทนการประลองด้วยการ์ด ปี สองพันยี่สิบสาม Dragon Rising เป็นลูกข่างรูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมกับลูกบอลพลังงาน และกลไกการไถพื้น จนในปีล่าสุดกับสปินจิสึสปินเนอร์ที่มาเป็นเบเบดเอ็กเลย ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่า หัวใจสำคัญที่ทำให้นินจาโกยังคงยืนหยัดอยู่ได้ คือการไม่หยุดปรับตัวจากลูกข่างประลองการ์ดในวันนั้น พัฒนามาเป็นตัวที่บินได้ ตัวดีด จนกลายเป็นเบเบดเอ็กในวันนี้ แต่สิ่งที่เจ๋งยิ่งกว่าของเล่น คือการที่เลโก้ทำให้เราอินกับตัวละครผ่านเนื้อเรื่อง เพราะในขณะที่ธีมอื่นในอดีต อาจจะมีแค่คู่มือต่อ แต่นินจาโกถูกสร้างมาให้เติบโต ไปพร้อมกับแอนิเมชันตั้งแต่ก้าวแรก โดยตัวของแอนิเมชันนินจาโก Master of Spinjitzu ไม่ได้เป็นแค่การ์ตูนโปรโมทของเล่น แต่มันคือ epic fantasy saga ที่ถูกเขียนบทมาอย่างประณีต โดยสองพี่น้องเควินและแดน ที่ตั้งใจอยากจะสร้างตำนานแบบ Star Wars ในโลกของนินจา ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเรานินจา เราต้องมาเข้าใจรากเหง้าของจักรวาลนี้กันก่อน ตำนานเล่าว่านานมาแล้ว ก่อนที่กาลเวลาจะมีชื่อเรียก ได้มีมิติแห่งโอนิผู้มีพลังในการทำลายล้าง และมังกร ผู้มีพลังในการสร้างสรรค์ ทั้งสองฝ่ายทำสงครามกันไม่จบสิ้น จนกระทั่งมีเด็กคนหนึ่ง ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับพลังของทั้งสองฝั่ง เด็กคนนั้นคือ First Spinjitzu Master เขาเข้าใจดีว่าโลกต้องมีทั้งการสร้างและการทำลายถึงจะสมดุล เขาจึงละทิ้งโลกเดิม มาสร้างมิติใหม่อย่างนินจาโกขึ้นมา แต่ทว่าความสงบสุขก็ไม่ได้อยู่ตลอดไป เพราะหลังจากที่ท่านจากไป พลังแห่งการทำลายล้างก็เริ่มกัดกินลูกชายคนโตของเขา จนกลายเป็นวายร้ายที่เรารู้จักกันดีอย่างลอร์ดกามาดอน และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาจารย์วู น้องชายของเขาต้องออกตามหาวัยรุ่นทั้งสี่คน เพื่อมาฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ที่เรียกว่าสปินจิสึเพื่อปกป้องโลกใบนี้ โดยเรื่องราวในภาค pilot จะโฟกัสไปที่นินจาสี่คนแรกที่ถูกอาจารย์วูรวบรวมมา เพื่อต่อสู้กับกองทัพโครงกระดูกของลอร์ดกามาดอน เริ่มกันที่ตัวเอกของภาคนี้อย่างไข่ นินจาสีแดง ปรมาจารย์ธาตุไฟ ช่างตีดาบธรรมดาที่สืบทอดกิจการต่อจากพ่อของเขา เขาเป็นคนที่มีนิสัยวู่วาม มุทะลุ และมักใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล แต่ทว่าจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาก็เกิดขึ้น เมื่อน้องสาวเพียงคนเดียวอย่างนิยา ได้ถูกกองทัพโครงกระดูกของลอร์ดกามาดอนลักพาตัวไปทำให้ไคตัดสินใจ รับการฝึกจากอาจารย์วู เพื่อก้าวเข้าสู่โลกของนินจา โดยมีแรงผลักดันเดียว คือการไปช่วยน้องสาว ซึ่งในช่วงแรกเราจะเห็นได้ว่าไคไม่ได้อยากเป็นนินจาด้วยซ้ำแต่ด้วยความรักที่มีต่อน้องสาวทำให้เขาค่อยๆค้นพบพลังธาตุที่หลับไหลอยู่ในตัว และในการเดินทางครั้งนี้ไคก็ได้พบกับเพื่อนร่วมทีมอีกสามคน ที่ถูกอาจารย์วูรวบรวมมา เริ่มจากโค นินจาสีดำ ปรมาจารย์ธาตุดิน เขาเป็นนินจาที่แข็งแกร่งและหนักแน่นที่สุดในทีม เขาหลงใหลในการกิน โดยเฉพาะเค้ก เดิมทีเขาถูกวางตัวให้เป็นหัวหน้าทีมคนแรก ด้วยความนิ่งและความพึ่งพาได้ของเขา เจ นินจาสีน้ำเงิน ปรมาจารย์ธาตุสายฟ้า เขาเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกรับเลี้ยงโดยช่างประดิษฐ์ เจเป็นคนช่างพูด ตลก และมักจะเล่นมุกตลกในสถานการณ์วิกฤต แม้เขาจะขี้กลัวไปบ้าง แต่เจก็ซื่อสัตย์ต่อทีมที่สุด เซน นินจาสีขาว ปรมาจารย์ธาตุน้ำแข็ง เขาเป็นคนที่สุขุม เยือกเย็น และเฉลียวฉลาดที่สุดในกลุ่ม ในช่วงแรกเซน ดูเหมือนคนที่มีบุคลิกแปลกๆ และเข้าสังคมไม่เก่ง ซึ่งในภายหลังเนื้อเรื่องจะเฉลยความลับสุดช็อกว่าจริงๆ แล้วเขาคือนินดรอยหรือหุ่นยนต์แอนดรอยนั่นเอง นิยา เธอคือน้องสาวของไคที่เริ่มต้นในภาค pilot โดยการถูกลักพาตัว แต่เธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่จะรอความช่วยเหลือเพียงอย่างเดียว เพราะนิยามีทักษะงานช่างที่เก่งกาจและจิตใจที่เด็ดเดี่ยวไม่ต่างจากพี่ชาย อาจารย์วู อาจารย์ผู้ชาญฉลาด และมีอายุยืนยาวนับพันปี เขาเป็นน้องชายของกามาดอน และเป็นผู้กุมความลับของสปินจิสึเอาไว้ ลอร์ดกามาดอนวายร้ายหลักคนแรก ที่เป็นพี่ชายของอาจารย์วู เขาถูกครอบงำด้วยพลังแห่งความมืด และต้องการจะยึดครองนินจาโก โดยการรวบรวมอาวุธทองคำทั้งสี่สำหรับบทสรุปในภาค pilot นั้น จบลงที่เหล่านินจา สามารถรวบรวมอาวุธทองคำทั้งสี่และร่วมแรงร่วมใจกันขับไล่ลอร์ดกามาดอนลงไปสู่โลกใต้พิภพได้สำเร็จ แม้ความสงบสุขจะกลับมาเยือนนินจาโกอีกครั้ง แต่มันก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเพราะกามาดอนไม่ได้หายไปไหน เขาแค่รอจังหวะที่จะกลับมาพร้อมกับแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และนั่นก็นำเราเข้าสู่ปี สองพันสิบสอง กับซีซั่นหนึ่ง Rise of the Snake หลังจากที่ทีมงานได้ปูเรื่องราวผ่านนินจาสี่คนแรกไปแล้ว ในปี สองพันสิบสอง ซีซั่นหนึ่งที่มีชื่อว่า Rise of the Snake ก็ได้มีการเปิดตัวละครที่มีชื่อว่าลอยกามาดอน ในตอนแรกลอยยังเป็นเพียงแค่เด็กน้อยจอมแสบที่พยายามจะเลียนแบบความชั่วร้ายของพ่อ เขาเปิดตัวด้วยการพยายามจะยึดครองหมู่บ้านเพื่อเอาขนม แต่ทว่าความพิเรนของลอย คือการไปปลุกกองทัพเซอร์เพนทีนขึ้นมา จนเรื่องราวบานปลาย โดยสิ่งที่ทำให้ซีซั่นหนึ่งสนุก คือการที่นินจาทั้งสี่คนต้องค่อยๆปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง เพื่อรับมือกับกองทัพงู ไปพร้อมกับการดูแลเด็กแสบอย่างลอย ก่อนที่ความจริงจะเปิดเผย ว่าลอยเนี่ยแหละ คือนินจาสีเขียวในตำนาน ที่จะมาเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของนินจาโก เนื่องจากลอยเป็นลูกชายของกามาดอน และยังถือเป็นหลานของ First Spinjitzu Master ผู้สร้างโลกนินจาโก โดยสายเลือดที่เข้มข้นนี้ทำให้เขามีธาตุพลังงาน ซึ่งเป็นพลังที่รวมธาตุทั้งสี่ไว้ด้วยกัน ซึ่งบทสรุปของซีซั่นหนึ่งจบลงด้วยการที่เหล่านินจา สามารถเอาชนะกองทัพงู และปราบ The Great Devourer ลงได้สำเร็จ แต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหม่ ที่ใหญ่ยิ่งกว่าเดิมเพราะลอร์ดกามาดอนได้หายตัวไปพร้อมกับอาวุธทองคำทั้งสี่ชิ้น และนั่นก็นำเราเข้าสู่ซีซั่นสอง Legacy of the Green Ninja ซึ่งเดิมทีทางเลโกตั้งใจจะให้เป็นซีซั่นจบของนินจาโก ในภาคนี้เราจะได้เห็นการฝึกฝนที่เข้มข้นที่สุดของลอย เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ศึกสุดท้าย หรือการดวลกันระหว่างแสงและความมืด ที่ถูกพยากรณ์ไว้ว่าจะมีนินจาเพียงผู้เดียว ที่ถูกเลือกให้สวมชุดสีเขียว นินจาผู้นี้จะมีความแข็งแกร่งเหนือกว่านินจาทั้งสี่ และถูกกำหนดโชคชะตาไว้ ว่าจะเป็นผู้ยุติการต่อสู้ระหว่างแสงและความมืด โดยการเอาชนะเจ้าแห่งความมืดในศึกสุดท้าย เพื่อคืนความสมดุลให้กับดินแดนนินจาโก ขณะเดียวกันกามาดอนที่ต้องการพลัง เขาได้เดินทางไปยังยอดเขาทองคำเพื่อหลอมรวมอาวุธทองคำทั้งสี่ให้กลายเป็นอาวุธที่มีพลังในการสร้างสรรค์ทุกอย่าง นั่นคือ Mega Weapon ซึ่งศัตรูที่ลอยต้องเผชิญ ไม่ได้มีแค่พ่อแท้ๆอย่างลอร์ดกามาดอน แต่ยังมีวายร้ายที่อยู่เบื้องหลังความชั่วร้ายทั้งหมดในจักรวาลนินจาโกอย่าง The Overlord และกองทัพนักรบหินอมตะ ซีซั่นนี้คือบทพิสูจน์มิตรภาพและการเสียสละของเหล่านินจาทั้งสี่ที่ต้องยอมละทิ้งพลังธาตุของตัวเอง เพื่อส่งต่อให้ลอยกลายเป็นโกลเด้นนินจาหรือนินจาสีทองที่มีพลังเหนือจินตนาการ เพื่อปิดฉากสงครามครั้งนี้ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าเดิมทีนินจาโกควรจะจบลงด้วยชัยชนะของลอยในซีซั่นสอง ซึ่งเป็นการปิด loop ของคำพยากรณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนดูเหมือนไม่มีอะไรให้เล่าต่อแล้ว เพราะตอนนั้นเลโก้ตั้งใจจะปิดโปรเจกต์นี้ เพื่อไปปั้นธีมใหม่อย่าง Legend of Chima แทน แต่ด้วยพลังของแฟนๆทั่วโลกที่ร้องหาตะโกนหาแต่นินจาโก บวกกับยอดขายที่พุ่งทะลุเพดานทำให้เลโก้ต้องตัดสินใจแบบด่วนจีภายใน หก สัปดาห์ เพื่อหาทางคืนชีพเหล่านินจา ให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้ง จนกลายเป็นการขยายจักรวาล ออกไปสู่ยุคสมัยใหม่ที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งผมได้สรุปเรื่องราวและยุคสำคัญหลังจากนี้มา recap ให้ทุกคนได้ฟังกัน ซีซั่นสาม Rebooted หลังจากชัยชนะในศึกสุดท้าย ระหว่างนินจาสีทองและโอเวอร์ลอร์ดก็เข้าสู่ความสงบสุข เมืองนินจาโกได้ถูกสร้างใหม่เป็น New Ninjago City ที่ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม เหล่านินจาที่ไม่มีศัตรูให้สู้จึงผันตัวไปเป็นครูในโรงเรียนของอาจารย์วูแทน แต่แล้วพวกเขาก็พบว่าความสงบสุขนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา เพราะวายร้ายอย่างโอเวอร์ลอร์ดได้กลับมาอีกครั้งในรูปแบบไวรัสคอมพิวเตอร์ และกองทัพหุ่นยนต์นินยอย ซึ่งในตอนท้ายเซนได้ยอมเสียสละตัวเอง เพื่อกำจัดโอเวอร์ลอร์ดทำให้ร่างของพวกเขาแหลกสลายไปพร้อมกัน ซีซั่นสี่ Tournament of Element หลังจากที่เซนได้เสียสละชีวิตตัวเอง เขาได้สร้างร่างของตัวเองขึ้นมาใหม่ กลายเป็นนินจาไทเทเนียม ซึ่งเหล่านินจาที่กำลังแตกคอ ก็ได้รับคำเชิญปริศนา ให้ไปร่วมการประลองธาตุที่เกาะลึกลับของมาสเตอร์เฉิน โดยมีคำใบ้ว่าเซนยังมีชีวิตอยู่พร้อมกับแอบดูดพลังจากผู้ที่แพ้การประลองมาเก็บไว้ เพื่อเปลี่ยนตัวเองและกองทัพให้กลายเป็นกองทัพอนาคอนไดเหล่านินจาและปรมาจารย์ธาตุจึงต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดมาสเตอร์เฉิน แต่สุดท้ายลอร์ดกามาดอนที่กลับใจแล้ว ได้สละชีวิตตัวเอง เพื่อเปิดมิติสาบส่งตัวเองและกองทัพอนาคอนไดตัวปลอม ให้หายเข้าไปในนั้น ซีซั่นห้ามิติวิญญาณหลอน หลังจากที่มิติสาบได้ถูกเปิดออกในภาคก่อน มอโล อดีตศิษย์คนแรกของอาจารย์วูได้หนีออกมายังโลกนินจา เป้าหมายของเขาคือการเข้าสิงร่างของลอย เพื่อชิงผลึกแห่งมิติ เพราะเขามีความแค้นที่ไม่ได้ถูกเลือกให้เป็นนินจาสีเขียวตามคำพยากรณ์ เหล่านินจาที่สูญเสียพลังธาตุไปชั่วขณะเพราะลอยถูกสิง จึงต้องออกเดินทางข้ามมิติ เพื่อรวบรวมของพิเศษ มาหยุดยั้งแผนของมอโล ที่ต้องการอัญเชิญเดอะพีมิเนนอสุรกายร่างยักษ์ที่เป็นร่างจำลองของมิติสาบออกมากลืนกินโลก ซึ่งในศึกนี้ทำให้นียาได้ปลดล็อกพลังธาตุที่ซ่อนอยู่ จนกลายเป็นนินจาน้ำเพื่อกอบกู้สถานการณ์ และปราบกองทัพผีลงได้สำเร็จ ซีซั่นหก Skybound หลังจากจบศึกกองทัพผีได้ไม่นาน กาน้ำชาแห่งไทลันได้ถูกค้นพบก่อนจะถูกเปิดออกทำให้นาดาคารจินนี่โจรสลัดผู้เจ้าเล่ห์ได้ถูกปลดปล่อยและใช้พลังในการมอบพรสามประการเป็นกับดักล่อให้เหล่านินจามาขอพรจนวิญญาณของเหล่านินจาถูกขังไว้ในดาบเพื่อให้นาดาคันนำพลังมาสร้างอาณาจักรลอยฟ้าขึ้นมาใหม่เหลือเพียงเจและนียาที่ต้องร่วมมือกันซึ่งเจได้ใช้พรข้อสุดท้ายอธิษฐานขอให้เรื่องราวทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้นส่งผลให้ช่วงเวลาถูกรีเซ็ตกลับไปจุดเริ่มต้นก่อนที่ความวุ่นวายจะเกิดขึ้น ซีซั่นเจ็ด Hand of Time อดีตปรมาจารย์ผู้คุมกาลเวลาอย่างสองพี่น้องคลักและอาโคนิกได้กลับมาในยุคปัจจุบันเพื่อทวงคืนพลังที่เคยถูกแย่งชิงไปในอดีตพวกเขาได้ใช้กองทัพงูเวอร์มิเลียนออกตามหาใบมีดกาลเวลาทั้งสี่เพื่อยึดครองประวัติศาสตร์นินจาโกซึ่งศึกในครั้งนี้ทำให้อาจารย์วูตัดสินใจสละชีวิตตัวเองเพื่อหยุดยั้งวายร้ายกลางกระแสเวลาและจบลงด้วยการที่อาจารย์วูได้หายสาบสูญไปในวังวนของเวลาพร้อมกับเหล่าวายร้ายทั้งสองซีซั่นแปด Son of Garmadon กลุ่มแก๊งนักบิดลึกลับในนาม Son of Garmadon ได้พยายามตามหาหน้ากากโอนิทั้งสามเพื่อทำพิธีกรรมอัญเชิญลอร์ดกามาดอนให้กลับคืนมาจากความตายในร่างอสูรผู้โหดเหี้ยมซึ่งในภาคนี้ลอยจะได้พบรักกับเจ้าหญิงฮารุมิก่อนจะค้นพบความจริงว่าเธอคือผู้อยู่เบื้องหลังของแผนการทั้งหมดพร้อมกับคืนชีพกามาดอนได้สำเร็จและยึดครองเมืองนินจาโกได้ทิ้งให้ลอยที่สูญเสียพลังต้องหลบหนีในขณะที่นินจาคนอื่นได้ถูกส่งไปยังมิติของมังกรและโอนิซีซั่นเก้า The Hunted โดยในภาคนี้เรื่องราวได้ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งเมื่อเหล่านินจาต้องเอาชีวิตรอดในมิติแห่งมังกรและโอนิจากการถูกตามล่าโดยกลุ่มไอรอนบารอนขณะเดียวกันที่เมืองนินจาโกลอยที่ไร้พลังต้องตั้งกลุ่มต่อต้านเพื่อหยุดยั้งระบอบเผด็จการของกามาดอนและฮารุมิจนสุดท้ายเหล่านินจาจะสามารถฝึกมังกรและกลับมาช่วยลอยได้ทันเวลาซึ่งลอยที่ยอมรับความกลัวจนพลังธาตุกลับคืนมาจะสามารถปราบกามาดอนลงได้แต่กามาดอนก็ได้ทิ้งคำเตือนสุดท้ายไว้ว่าความมืดที่แท้จริงกำลังจะมาถึงซีซั่นสิบ March of the Oni เมื่อกลุ่มเมฆสีดำลึกลับได้เข้าปกคลุมนินจาโกซึ่งมันคือการมาถึงของเหล่าโอนิผู้ทำลายล้างที่กามาดอนเคยเตือนไว้ซึ่งเหล่านินจาพบว่าพลังของพวกเขาทำอะไรความมืดนี้ไม่ได้เลยจนต้องตัดสินใจปล่อยตัวกามาดอนเพื่อร่วมมือกันเป็นครั้งสุดท้ายในศึกที่ดูเหมือนจะพ่ายแพ้พวกเขาทั้งหมดได้รวมพลังกันเพื่อสร้างระบำสปินจิสึแห่งการสร้างสรรค์จนสามารถทำลายกองทัพโอนิลงได้ซีซั่นสิบเอ็ด Secret of the Forbidden Spinjitzu เมื่อเหล่านินจาได้เผลอไปปลุกแอสฟิลาหมอผีเซอร์เพนทีนที่เคยถูกอาจารย์วูขังไว้เธอได้ขโมยพลังธาตุของไค และบุกโจมตีนินจาเพื่อแก้แค้นแม้เธอจะถูกพวกนินจาจับกลุ่มไว้ได้แต่เธอก็ทำสำเร็จในการใช้คัมภีร์สปินจิสึต้องห้ามส่งเซนหายไปยังมิติเนเวอร์เลียมเหล่านินจาจึงต้องออกเดินทางไปยังดินแดนน้ำแข็งที่ถูกปกครองโดยไอซ์เอ็มเพลเลอร์ก่อนจะพบว่าสุดท้ายจักรพรรดิน้ำแข็งก็คือเซนที่สูญเสียความทรงจำและติดอยู่ในมิตินี้นานนับสิบปีเมื่อเซนได้สติพวกเขาจึงร่วมมือกันกอบกู้มิติน้ำแข็งและพากันกลับบ้านได้สำเร็จ ซีซั่น สิบสอง Prime Empire เมื่อวิดีโอเกมเก่าอย่าง Prime Empire กลับมาระบาดทำให้ผู้เล่นหายตัวไปอย่างลึกลับเหล่านินจาจึงต้องยอมสแกนตัวเองเข้าไปในโลกดิจิตอลเพื่อสืบหาความจริงซึ่งวายร้ายของภาคนี้ก็คืออุนากามิปัญญาประดิษฐ์ที่โกรธแค้นพอถูกผู้สร้างทิ้งทำให้เจต้องเกลี้ยกล่อมให้อุนากามิเข้าใจและยอมปลดปล่อยผู้เล่นทุกคนให้ออกมาสู่โลกความเป็นจริงซีซั่น สิบสาม Master of the Mountain เมื่อเหล่านินจาได้รับเชิญไปยังอาณาจักรชินตาโลที่แสนงดงามแต่เขากลับได้พบความลับที่ซ่อนอยู่ใต้หุบเขาเขาพบว่าเหล่ามนุษย์ใต้ดินได้ถูกบังคับใช้แรงงานโดยวายร้ายอย่างสเกลซอร์เซเลอร์ซึ่งในภาคนี้โคจะเรียนรู้วิชาสปินจิสึโบราณอย่างระบำระเบิดสปินจิสึเพื่อทำลายกองทัพโครงกระดูกและปลดปล่อยเผ่าใต้ดินให้เป็นอิสระ ซีซั่น สิบสี่ ซีบ่าวเมื่อพลังน้ำของนิยาเริ่มควบคุมไม่ได้และมีคลื่นพลังงานประหลาดเข้ามารบกวนเมืองเหล่านินจาจึงต้องเดินทางลงสู่มหาสมุทรเพื่อค้นหาคำตอบพวกเขาได้พบกับอาณาจักรใต้ทะเลที่ถูกปกครองโดยเข่ามาผู้พยายามจะปลุกอสุรกายทะเลยักษ์อย่างวอจิล่าขึ้นมาเพื่อทำลายโลกซึ่งในศึกสุดท้ายนิยาได้รวมร่างกับมหาสมุทรจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของสายน้ำและสามารถปราบวอจิล่าลงได้สำเร็จแต่ก็แลกมากับการสูญเสียร่างมนุษย์และไม่สามารถกลับไปอยู่กับเหล่านินจาได้อีกต่อไปซีซั่น สิบห้า Crystallized หนึ่งปีหลังจากที่นิยาจากไปทีมนินจาที่วงแตกจะต้องกลับมารวมกันอีกครั้งเมื่อวายร้ายลึกลับในนามคริสตัลคิงได้รวบรวมเหล่าศัตรูเก่ามาสร้างเป็นสภาแห่งความชั่วร้ายซึ่งแท้จริงแล้วคริสตัลคิงก็คือการกลับมาครั้งสุดท้ายของโอเวอร์ลอร์ดในศึกตัดสินที่เดิมพันด้วยชะตากรรมของทุกอาณาจักรนิยาสามารถหาทางกลับมาสู่ร่างมนุษย์ได้พร้อมกับร่วมมือกับเหล่านินจาทั้งหมดสละพลังธาตุเพื่อรวมใจเป็นหนึ่งจนสามารถอัญเชิญมังกรทองในตำนานออกมาปิดฉากโอเวอร์ลอร์ดลงได้ตลอดกาลแม้ศึกกับโอเวอร์ลอร์ดจะจบลงพร้อมกับการปิดตำนานบทแรกอย่างสวยงามแต่จักรวาลของนินจาโกกลับต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ที่เรียกว่า The Merge หรือการรวมมิติเหตุการณ์นี้ทำให้โลกนินจาโก และอาณาจักรอื่นอีก สิบหก มิติถูกหลอมรวมเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นโลกใหม่ที่กว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยอันตราย ซึ่งเหล่านินจารุ่นเก่าหลายคนได้สูญหายไปในเหตุการณ์นี้ ทิ้งให้ลอยที่ตอนนี้กลายเป็นอาจารย์เต็มตัว ต้องออกเดินทางเพื่อรวบรวมทีมขึ้นมาใหม่ พร้อมกับฝึกฝนนินจารุ่นใหม่อย่างอาลิน เด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ด้านสปินจิสึที่ฝึกด้วยตัวเอง และโซละเด็กสาวอัจฉริยะด้านเทคโนโลยี เพื่อร่วมกันปกป้องเหล่ามังกรต้นกำเนิด และรักษาสมดุลของโลกใหม่ ในชื่อนินจาโก Dragon Rising ซึ่งในปัจจุบันมีฉายให้ดูฟรีแล้ว ในช่องของ LEGO Official พร้อมพากย์ไทยและ Netflix บอกเลยว่าภาคนี้เล่นใหญ่มาก เชียร์ให้ทุกคนได้ไปดูกันและเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีนินจาโก เลโก้ก็ไม่ทำให้เราผิดหวัง ด้วยการปล่อยเซต Legacy ออกมาสำหรับคนที่คิดถึงความ Nostalgia อย่างเซตนินจา Collector Display อันนี้ บอกเลยว่าโคตรขลัง พวกเขารวมเอา minifigure นินจามาให้ครบทีมในชุดคลาสสิก พร้อมกับฐานตั้งโชว์ เซตนี้นี่คือขายดีมาก ผมไปเดินถามตาม LEGO Store ในกรุงเทพหมดเกลี้ยงทุกสาขา ส่วนใครที่เป็นสายเก็บเนื้อเรื่อง ต้องเจอเซต Four Weapon Blacksmith มันคือร้านตีเหล็กที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างในภาค pilot รายละเอียดนี่คือถอดแบบมาจากการ์ตูนเป๊ะๆ feel เหมือนได้กลับไปดูภาคแรกใหม่ เล่ามาขนาดนี้แล้ว ทุกคนคงเข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าทำไมนินจาโก ถึงยืนหยัดมาได้นานขนาดนี้ เพราะนี่คือซีรีส์ที่เติบโตไปพร้อมกับคนดู ตั้งแต่การกล้าเปลี่ยนโทนเรื่อง ให้เข้มข้นขึ้นตามวัย ไปจนถึงการสร้างวายร้ายที่มีมิติและปูมหลังที่น่าจดจำ แต่เหนือสิ่งอื่นใด คือคำสอนที่ฝังลึกในใจว่า นินจาไม่มีวันยอมแพ้ ซึ่งถูกถ่ายทอดผ่านมิตรภาพของครอบครัวสปินจิสึมาโดยตลอดทำให้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หรือโลกจะถูกรวมมิติอีกกี่ครั้ง เสน่ห์ของการผจญภัยที่คาดเดาไม่ได้ ก็ยังคงดึงดูดทั้งแฟนหน้าเก่า และแฟนรุ่นใหม่ได้อยู่เสมอ แล้วเพื่อนๆเลยครับ อยู่กับครอบครัวนินจาโก มาตั้งแต่ภาคไหน หรือมีความประทับใจอะไรตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา คอมเมนต์มาแชร์ความรู้สึกกันได้เลย ส่วนในวันนี้ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye ครับ